Give it to me like.
วันนี้เรามาอยู่ที่โชว์รูมดูคาติสาขาประดิษฐ์มนูธรรม พบกับงาน Clearance Sale รถ demo ไมล์น้อยราคาพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 26-28 มกราคม รุ่นแรกจะพามาชมกับ Scrambler Full Throttle เลขไมล์ 1,000 กิโล ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 74,000 บาท ราคารถอยู่ที่ 390,000 บาท จากราคาเต็ม 464,000 บาท ต่อมาจะเป็นรุ่น Scrambler Icon สีดำ ราคาเต็มอยู่ที่ 399,000 บาท คันนี้ไมล์วิ่งประมาณ 1,000 กิโล ราคาจะอยู่ที่ 330,000 บาท ส่วนลด 69,000 บาท
I love you.
ต่อมาจะเป็น Scrambler Icon สีเหลือง เลขไมล์อยู่ที่ 100 กิโล ราคาอยู่ที่ 330,000 บาท จากราคาเต็มที่ 399,000 Scrambler Urban Motard คันนี้ราคาเต็มที่ 464,000 มาพร้อมด้วยล้อซี่ลวด จะมี 2 คันให้เลือกนะครับ จะมีเลขไมล์ที่ 2,000 กิโล อีกคันหนึ่งจะเลขไมล์อยู่ที่ 300 กิโล ทั้ง 2 คันราคาอยู่ที่ 350,000 บาท รถ demo วิ่งน้อยสภาพดี ให้ทุกท่านลองเข้ามาเลือกจับจองกันได้ครับ พบกับผมเซลภูมิที่งาน Ducati Clearance วันที่ 26-28 มกราคม ฝากกดไลค์ กดติดตาม Ducati Promotion Bangkok หรือ LINE ID BOX63 ขอบคุณครับ